มาครับผมนี่ มะม่วงนะครับ ไปตลาดมารวยมานะครับผม มะม่วงแช่อิ่มนะฮะมะม่วงเบา ต้องพริกเกลือนะครับผม
น่าจะโดนหมากัดนะอีห่า ปล่อยตอนแมวจังเลย โดนแมวข้างบ้านกัด โอ้โห กัดจนตาย ดูร้องดิ
อุ้ย ต้องฝา หืม
เอาไปไว้ในครัว
อยาก
ดูไอ้ส้ม
อันนี้ดองเกลือแบบไม่ใส่สี อร่อย พริกเกลืออร่อยมากครับ ตลาดมารวยนะ เป็น เป็นผลไม้ดอง
เลขที่บอกอีกแล้วหาศูนย์หนึ่ง
บุฟเฟ่นะครับผมเป็นผลไม้ดองบุฟเฟ่นะ สามสิบเก้าบาทนะครับ จะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่แอมอยากกินมะม่วงเบาดอง มะม่วงเบาแช่อิ่ม นี่นะครับ ไป อื้อหือ
ตอนนี้มันจะเข้าสู่ต่อทำไมยืมเงินเขามาให้กูสอบนะ
สำลัก
กูเลยฟังอย่างงี้เกี่ยวบ่จบจ้าเที่ย
อื้อหือ พริกเกลือดี
อนหมายถึงว่าคนป่วยแกไม่ค่อยมีแรง
พริกเกลือดีมาก
แกก็จะนอนแบบนอนเหมือนคนนอนติดเตียงเนี้ยค่ะ แต่แกก็ยังแบบลุกได้บ้างเดินได้บ้าง
พี่เฟ่
แล้ว
พี่เฟ่อยู่ไหน
ลูกชายแกก็บ่นว่าทำไมพ่อเนี่ย
เอาเปิดประตูอันนั้นไว้ทำไม
พ่อก็คือลุงก๋อย ทำไมไม่หัดเดินทำไมไม่หัดกายภาพ
เอามาชิมอันนึง
เปิดทีวีนอนดูทั้งวันเลย
หนูจิ้มเองอันนั้นเยอะไป
ไปครับ
ไม่รู้ยังไง
อื้อหือ
มาหาแม่ โอ้
เพื่อน
ไม่รู้ชื่อตัวเอง
ที่เป็นลูกของลุงก๋อยเนี่ย เป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน ชื่อซี
อร่อย
ช่วงนั้นเนี่ยน้อยนาเนี่ย
เว้ย
ทำงานและทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
หก
แล้ววันเย็นวันศุกร์
ตาสว่าง
น้อยนาเนี่ยขับรถจากกรุงเทพเพื่อที่จะกลับบ้านต่างจังหวัด ซีเนี่ยโทรมา อย่างเนี้ยร้องไห้แบบว่าพูดไม่เป็นศัพท์เลยค่ะพี่แจ๊ค ก็เลยถามว่าซีมึงเป็นอะไรมึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม
อยู่หน้าบ้านพ่อกูเนี่ยมึงมาหากูหน่อยคือน้อยหน่าได้ยินแค่นี้ ก็เลยบอกว่าซีกูใกล้ถึงแล้วถึงหน้าปากซอยแล้วกำลังขับรถวนไป
ไป อีกคำ
พอ
ไปครับเปรี้ยวปาก
เข้าไปถึงค่ะพี่แจ๊คลุงก๋อยเนี่ยผูกคออีกแล้ว
อื้อฮือ
ก็เลยบอกซีแล้วทำไมมึงไม่ไปอุ้มพ่อมึงล่ะ